และแล้วเราก็เลือกวิวกันได้แล้วค่ะว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่แบบว่าเด่นสุดๆเลย
จุดชมวิว
จุดชมวิวค่ะ
ใช่ คน
ครับ
นะคะ
มาก็ต้อง
ให้คุณใหม่ถือกล้องตัวนี้นะครับ
อ่ะหนึ่งตัว
ได้
XZ 75 ผมจะใช้
ค่ะ Canon XZ 75 ค่ะ 70
XZ 70 นะครับ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ต้องยังไงคะ
คือปกติถ่ายภาพวิวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
คนทั่วไปเนี่ยเราก็มักจะคือวิวเนี่ยจะเห็นว่ามันมีท้องฟ้ากับ
อ่า
พื้นน้ำท้องฟ้ากับพื้นดิน
อ่ะค่ะ ค่ะ
อ่า
คนทั่วไปเวลาถ่ายภาพเนี่ยก็จะแบ่งเท่าๆกันเนี่ยสมมติมันดูเหมือนกับว่าสมดุล
อ่า อืม
ค่ะ
แต่จริงๆหลักการถ่ายภาพที่ดีเนี่ยเราต้องมีจุดเด่นของมันจุด
อ๋
เอออ๋อ
หลักจุดรอง
ไม่งั้นมันจะแย่งซีน
ออ่ะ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 
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเรามองอย่างนี้เราอยากจะได้ตึกเป็นหลัก
อือหือ ค่ะ ค่ะ
เราควรจะเอาตึกไว้สัก2ส่วนนะครับท้องฟ้า
อ๋อ
แล้วก็
สักส่วนเดียว
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากฎ3ส่วนนะครับ
อืมกดสับ
อ๋อเป็นสามส่วน
เอาจุด ที่เราอยากจะเน้นไว้2ส่วนนะครับ
สองส่วนใหญ่
จุดรองไว้ส่วนเดียวนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าตรงนี้คือสองส่วนแล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้ปกติเนี่ยนะครับกล้องทั่วไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้กล้องดิจิตอลรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีเส้นแบ่งให้
ค่ะ
อ่า
โอ้
เราช่วยดูด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็กะด้วยสายตาได้
อุ้ยเขามีเส้นแบ่งด้วยค่ะ ก็มอง
เหรอ
นะครับก็คงไม่ต้องเป๊ะเป๊ะว่าโอ้โหมันต้องเส้นนี้เป๊ะเลยอะไร
ไป โดย
ถ้าคนตา
เงี้ยนะครับครับ
ประมาณคร่าวๆอาจจะเบี้ยวนะอ่ะ
เอียง
นะครับทีนี้เข้าเลย
คร่าวๆค่ะ ค่ะ
เราลองเปิดไปพร้อมกันนะครับกด
อ่ะคุณใหม่ไ
on
มันเปิดตรงไหนคะอัน
ป
กด on ครับตรง
นี้
ออนค่ะออนออนออน
นี้ครับ แล้วก็ดูจอ
อ่ะดูดูดู
นะครับดูจอทีนี้พอเปิด on เสร็จแล้วนะครับไปที่เมนูนะครับเมนู
เห็นไหมเห็นไหม อ่ะไปที่เมนู
ตรงนั้นมีเมนูไหมครั่บกด
นี
มี
นี่ค่ะ
เมนูปั๊บนะครับ
ค่ะ
เป็นภาษาไทยกดเลย
ทีนี้พอเมนูปั๊บเนี่ย เราก็เลื่อนนะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา
ค่ะ อ๋อเขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะ
เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ
ไปตรงไหนคะ
แยะเลย
เลื่อนคำว่าแสดงภาพเนี่ยเห็นเจอยังครับ
แสดงภาพ
เจอแวว
อ่ะโอเค
เลื่อนต่อมาที่การแสดง
การแสดง
เลือก
นะครับเลื่
กดเลือกช่อง
เมื่อกี้เข้าไปที่
อนวงแหวนครับเลื่อนวงแหวนไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆครับที่การแสดงนะฮะ
อ่า
พอการแสดงปั๊บเราเลื่อน
โอเค
ลูกด้านขวานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จนเห็นคำว่าตาราง
เห็นแล้วค่ะ
นะครับตารางโอเคพอเห็นตารางปั๊บก็กดเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อออก
อ๋อค่ะ
โอเค
กดเมนู
นะครับจะสังเกตว่ามีเส้นขึ้นมาละ
อุ้ย
เออจริงๆด้วย
เล่น OX ไหน
นะครับ
สองส่วน
นี่หนึ่งสองสามเปล่า
นะครับ คือถ้าเราถ่ายแ
มันยังต้อง
ค่ะ
นวนอนนะครับเราก็ดูเส้นแนวนอนนะครับ
ค่ะ อ๋
อ่า
ก็จะเห็นว่า1 ส่วน2ส่วน3
อ
อ่าฮะอ่า
ส่วนนะครับ
อืม
เราก็เอาท้องฟ้าไว้1ส่วนนะครับทะเลไว้2ส่วนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ
ลองถ่ายดูเลยครับ
เก็บเป็นภาพ เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยว